สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งโรงเรียนมัญจาศึกษา
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานในหัวข้อเรื่องประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเรื่องโบราณสถานสิมบ้านบัวค่ะ
มีสมาชิกทั้งหมดดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิตพรสร้อยเปาะเลขที่เก้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุจิกร ดูเถิดเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริกันดาศรีวงษ์ชัยเลขที่ ยี่สิบสาม ค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
สิมหรือโบสถ์วัดสระทองบ้านบัว จังหวัดขอนแก่น มรดกทางวัฒนธรรมอายุ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปี หากอยากชมสถาปัตยกรรมอีสาน ให้มาที่วัดสระทองบ้านบัว ตั้งอยู่ที่บ้านบัว ตำบลกุดเค้า จังหวัดขอนแก่น ที่นี่มีสิมหรือโบสถ์ เป็นอาคารทรงคุณค่าทางสถาปัตยกรรม ที่แสดงลักษณะเด่นชัดของพื้นถิ่นอีสาน มีการแต้มสีภาพภายนอกอาคาร ประดับแว่นแก้ว ท่าชุกชี ภายในประดิษฐานพระประธานศิลาทรายรูปแบบอีสาน นักท่องเที่ยวสามารถเข้าภายในสิมไม่เกินครั้งละห้าคน เป็นสิมแห่งเดียวที่ประดับงานปูนปั้นและรักษางานดั้งเดิมได้อย่างดี ในขณะที่สิมแห่งอื่นๆ จะประดับผนังด้วยรูปแต้มหรือรูปวาด
บ้านบัว เป็นชุมชนที่เก่าแก่ โดยพ่อใหญ่ขุนศรีวอ พ่อใหญ่โคตรวง พ่อใหญ่โคตะ พ่อใหญ่แป และพ่อใหญ่กุล ได้อพยพลูกหลานจากบ้านโนนเค้า ปัจจุบันคือวัดป่ามัญจาคีรี หนีโรคระบาดและการขาดแคลนน้ำบริโภค มาตั้งถิ่นฐานอยู่ริมสระบัว ที่มีดอกบัวสวยงามอยู่เต็มหนอง ทำให้ตั้งชื่อว่าบ้านบัว และได้สร้างสิมหรือโบสถ์ขึ้น ถือเป็นสิมแห่งแรกของดินแดนแถบนี้ พร้อมอัญเชิญพระพุทธรูปหินทรายแดงที่มีน้ำหนักมาก และเป็นศิลปะอีสานบริสุทธิ์ที่หาดูได้ยาก มาเป็นพระประธานประดิษฐานคู่กัน
วัดสระทองบ้านบัว มีสิมหรือโบสถ์อายุ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปี เป็นฝีมือของช่างพื้นบ้าน เป็นสิมทึบ ก่ออิฐถือปูน มีประตูเข้าออกด้านเดียว เจาะซุ้มหน้าต่างด้านข้าง เมื่อทรุดโทรมลง ชาวบ้านได้ร่วมกันซ่อมแซมด้วยความร่วมมือของมหาวิทยาลัยขอนแก่นและกรมศิลปากร โดยรักษารูปแบบและศิลปะพื้นบ้านอีสานเอาไว้ ส่วนที่โดดเด่นของสิมคือ ผนังตกแต่งด้วยงานปูนปั้นนูนต่ำ รูปคนขี่ช้าง รูปฉัตรสามชั้น เทวดา ดอกไม้ รูปช้างมีสรรพคับ และคนขี่ช้าง หลังคาทรงจั่วชั้นเดียว มุงกระเบื้องซีเมนต์หางว่าว มีปีกนกยื่นคลุมตลอด เชิงชายฉลุไม้เป็นลายฟันปลาศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนสิมวัดสระทองบ้านบัว
โดยรอบ
เป็นโบราณสถานของชาติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สิมหรือโบสถ์ของวัดสระทองบ้านบัว ได้รับรางวัลอาคารทรงคุณค่าด้านการอนุรักษ์มรดกและวัฒนธรรมแห่งเอเชียแปซิฟิกจากองค์การยูเนสโก
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ